ต่อจาก EP ที่เราบอกว่าให้บิดสกุชี่นะคะ
เขาไอ้ชายเอามอไซค์ขึ้นหลังรถพี่
อันนี้ก็จะไม่มีอะไรมากนะคะ
ไอ้บาสอะเอา
อุ๊ยไม่ใช่
มอไซค์ขึ้นหลังรถพี่
ใครยิ่งใหญ่อยากเป็นเศรษฐีบ้านมีรถยนต์
แล้วพี่จะไปรับเมียมันมา อืม
อ่ะ เข้าแอป Play Store นะคะ ขี้เกียจอ่ะขี้เกียจมากตอนเนี้ยคือแบบ
เออสะพาน
นี่ฉันทำพีใหม่ค่ะเธอดูดิ
เออเออ เออ
ดูดีป่ะเดี๋ยวเราจะมา
กินยังไม่ทันเสร็จเลย
สอนทำนะคะ
มอไซค์ลงก่อนเลย
ให้กดไปตรงรูปกล้องแล้วก็เลือกภาพที่เราอยากได้นะคะ
กูถามเรื่องเออกูเดินถาม เฮ้ย กินอิ่มยังอ่ะ บอกกินอิ่มแล้วพี่ผมกลับก่อนไหม
ใครยิ่งใหญ่อยากเป็นเศรษฐี
กลับก่อนอ่างั้นเดี๋ยวกูเอามอไซค์ลงให้
บ้าน มีรถยนต์
กูเอามอไซค์ลงเสร็จกูก็นั่งกินต่อ
อยาก
กลับกลับเฉยทะเลาะกับเมียเฉย นอนตีสาม
อุ้ยน่ารักเวอร์ เปล่านะคะ คลิปนี้ยาวๆกันไปเลยทีเดียว
กินดีอยู่ดีลูกเมียกินอะไรเขาถาม
เออเขาถามว่ากินดีอยู่ดีลูกเมียกินอะไร กูไม่ได้ให้มันออกตังค์นะเออ
ถึงจะมีเหตุการณ์ที่เรียก
กูก็งงอยู่
ใครยิ่งใหญ่อยากเป็นเศรษฐี
กัน เพราะฉะนั้นคือตอนนั้นคือไม่
มีรถยนต์
ขู่ฆ่าตัวตายอ่ะมึงอย่าไปหาเอาใจกันแบบนี้นะ
อยากเป็นเศรษฐี
กูฆ่าตัวตาย
บ้าน
ไอ้บาส ไอ้บาสเนี่ย
เซ็งอ่ะมันก็กินสนุกสนุกมันก็กลายเป็นเซ็งอ่ะ
เออ
ลงมือขนาดนี้มันเป็นเพราะว่าข้างใน
ก็เหมือนกินอยู่แล้วเพื่อนมีเรื่องอ่ะ
หรือว่าคิดมานานแล้ว
มันก็ต้องเซ็งป่ะ
ยังเคยมีปัญหากับคนอื่นไหมคะเอางี้ดีกว่า
เออ
พูดอะไรก่อนไหมคะก่อนที่จะยิง
เอาตังค์มาโกกผมนะ
เพื่ออะไรอ่ะ
นี่เขาส่งไลน์แบบผมมาแล้วนะ
อายายา
บางทีมึงแบบว่า
น่ารักปะ
ถ้าเอาตังค์เออถ้ากูไม่ออกตังค์ให้พาไปกินแต่ว่า เอาตังค์มาจ่ายอย่างเงี้ย
ทุกคนก็คือแบบโอ้ย
ไม่ว่าไปอย่าง
สามารถแคปรูปเราไปให้นะคะได้เดี๋ยว
มีตังค์ก็จ่ายสิ ไม่หน้า
หลังคลิปเดี๋ยวเราจะ
เป็นเรื่องไง
พาไปคาราโอเกะ
ต้นคลิปให้นะ โอเคไหม
ไม่ใช่กินตรงไอ้นี่น้ำเกต
แต่ถ้าไม่โอเคก็ไปหาเอาเองนะคะ
ตรงแถวบ้านย่าพี่อ่ะ
เพราะนี้เราก็ก๊อปมาเหมือนกัน
มึงเคยไปกินบ้านเราไหม
เราไม่ได้เอามาเอง
ไม่เคย
ไม่ใช่
บอกเลยนะว่าตัวเราก็ก๊อปนะทุกคน
ไม่ใช่ ก่อนถึงวัดกระสังอ่ะ
เราตัวก๊อปเลยแหละเพื่อนเรายังบอกเลย ตอนนั้นเราไปก๊อปของเพื่อนมาอันนี้ก็ก๊อปของเพื่อนนะเนี่ย
โอ้มันปิดไป มันปิดไปจนไหนถึงไหนแล้วบูตึงอ่ะ
มันปิดนานแล้ว
เออเดี๋ยวบอกรถให้เอาจัดไป
อันนี้สีเหลืองเนี่ย
พาเด็กไปกินอร่อย
โอ้ย
เดี๋ยวบอกรถให้เดี๋ยวบอกรถให้พาเด็กไปกินบูตึงบูตึง เดี๋ยวไปถาม แต่เดี๋ยวกูบอกไอ้รถให้ไง เออให้ไปถามมัน
นี่นะคะ
อ้าวไม่เกี่ยว
เห็นมันบอกเรื่องมันนมนานมาแล้วนะ
ก็บอกเฉย เออเห็นบอก เห็นมันบอกว่าเลิกมานมนานมาแล้วนะพี่ก็ไม่รู้ว่ายังไงนะมึงลองไปถามมันดูนะว่าบูตึงบูตึงอยู่ไหน
อ่ะ
ลัดออกไปทางเส้นทางนี้ แล้วก็ไป
นี่
อ้าวก็สนุกพี่ก็สนุกเหมือนกัน
เดี๋ยวเราจะเปิดต้นคลิปให้นะ และถ้าใครไม่ก๊อปก็ไม่ต้องก๊อปค่ะ
ก็ อ่ะก็แล้วแต่ไง
ก็อยู่เฉยๆ
แล้วก็มาล้มที่จุดนี้
ก็แล้วแต่ไม่เกี่ยวอะไรพี่ไม่เดือดร้อนพี่ไง
โอ้ยขี้เกียจระบายว่ะตรงนี้
เนี่ยค่ะจุดสีเขียว
ก็แล้วแต่ไง
ที่แกล้ม
อยู่ไหนเนี่ย
สุดท้ายที่แกล้ม
ฟันพี่วสุคือดำเวอร์
อยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนเนี่ย
ที่เดินมาเนี่ยสองนัดแล้วก็จุดนี้อีก
ขับ แล้วบอกขับรถ
นะคะ
ซูมเข้าไปทางตาพี่วสุ แล้วก็
อ่ะก็มึงพูดกับกูอยู่บอกว่าไม่ได้ไปขับรถ
สีน้ำ
ยิงสกัดหรืออะไรช่วยเหลือ ต้องบอกแบบนี้นะคะว่าปกติแล้วสำนักงานไม่เคยอนุญาตให้เจ้าหน้าที่คนไหนพกปืนค่ะ
แล้วเขาไม่ถามหาเหรอ
มาเนี่ยจากคำให้การจากข้อมูล
ยายเขา
ดูทุกคนเราวาดสวยปะ
แม่เขา
ช่างเปียกไม่เคยพกปืน
เขาก็น่าจะบอกฉันว่าฉันวาดไม่สวยนะ
อืม
เพราะเราไม่ใช่มืออาชีพ
มึงก็บอกเขาเลยมึงก็บอกเขาเลยว่าผมจะมาแค่วันอาทิตย์ช่วงนี้งานเยอะ
ตอนนี้ทางตำรวจสภ.คูเวียงอยู่ระหว่างสอบปากคำบุคคลที่อยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมด4คนนะคะ ก็เร่งพยายามหาพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุเพื่อหาคนในการก่อเหตุค่ะ
เออ
นี่
มึงบอกเขาปะล่ะเขาก็ซื้อกับข้าวรอดิ
ตาวิวสุโคตรดำอ่ะ โอเค
นั่นแหละเดี๋ยวเพื่อ
Oh my god Oh my god Oh my god
ว่า
หมามอง
ถ้ามาเขาจะได้เก็บกับข้าวถูก
รอก่อน
เปียกอยู่ ปมเหตุครอบครัวบอกเดาไม่ออกเลยไม่รู้จริงๆ คือถ้าถามว่าในเรื่องของการทำงานผอ.อ้วนก็เคยมีการตำหนิเรื่องงานของช่างเปียกอยู่บ้าง
กระเสาเขาก็เสามึงไง
ธรรมดาในที่ทำงานอ่ะไม่ได้ตำหนิกันรุนแรงจนถึงขั้นแบบโอ้โหคับแค้นใจจนต้องเอาปืนมายิงไล่ยิงกันแบบนี้
เกลียดระบายเสื้อมากค่ะเธอ
กระเสา
ตอนเช้าบอกเคย
กระเสาป่ะกระเสามึงป่ะ
ยังเจอหลานอยู่
กระเสาป่ะ
หลานก็ดูหน้าตายิ้มแย้มสดใสปกติอ่ะ ก็ยังงงว่าแล้วทำไมพอสายๆ11:45
ว่า
เสร็จแล้วนะคะ
เขาบอกเหรอ
เดี๋ยวเราจะลบ
เขาบอกเหรอ
โอ้โห อ่ะ ให้เวลาแคปนะคะ 1 2 3 ไปแล้ว บ๊ายบาย